สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ
You or me?
Malihom CA แคลิฟอร์เนียกันนะคะ ไม่ได้ทำ vlog vlog นานแล้วนะคะ ก็วันนี้พามาที่ What Beach ไหมแล้ว
Aliso Beach,
Aliso Beach นะคะซึ่ง
right next to the Lost Pier Cafe here.
Yes
And Lobster Roll.
ซึ่งใกล้กับลากูน่าบีชนะคะทุกคนซึ่ง beach นี้นะ คนมากันเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบ เรามาทานร้านอาหารร้านนี้นะคะ What's name of this restaurant?
Lost Pier Cafe.
Lost Pier Cafe นะคะทุกคนแล้วก็ทุกคนเขาก็จะมา ช่วงนี้เป็นช่วง summer ของที่นี่นะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆ beach นี้นะคะ ก็จะมีแบบคนมาวาดรูปนะคะ แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็จะมาเล่นน้ำเล่นเซิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆ beach นี้กันค่ะวาดรูปกันนะคะ นี่นะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นเซิร์ฟกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ บ้านพักตากอากาศนะติด beach นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆ beach กันนะคะ คนมาเยอะเลย เดี๋ยวเราลงไปเดินข้างล่างนะคะ Beach เขาก็จะใสอยู่นะทุกคน วันนี้อุณหภูมิก็ ไม่ร้อนมากนะคะ น่าจะประมาณสัก 30 องศามั้ง30 32 องศาประมาณนี้แหละ ว้าว คลื่นแรงอยู่นะคะ คนก็เยอะมากเลยนะคะที่มา beach เนี้ย คนเขาก็จะเตรียมที่นั่งมานะคะทุกคน
Let's see if we can walk to the Matai. We have to go up on the sidewalk. There's a lot of people in there, don't you? Everybody wants to escape the heat and come down there.
What about the key today?
I think you only can park 2 hours here.
อันนี้ก็จะเป็นโซนเดิน ด้านข้างนะคะ เมื่อกี้ก็พาเดินตรง beach นะ คนก็เล่นน้ำกันเยอะเลย แล้วคนเขาก็พากันขนที่นั่งนะคะ โต๊ะที่นั่งมาเองนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะมาปูนั่งที่ beach นะคะ นู่นก็เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ ทุกคนอยู่บนเขาเห็น beach เลย น่าจะราคา แพงมากๆนะคะ โซนนี้เนาะติด beach กันเลยทีเดียว อะไรเอ่ย Marine Protect Area นี่ทุกคนด้านหลังมี น้ำ ด้วยนะน่าจะเป็นน้ำกร่อยนะทุกคนน้ำกร่อยน้ำจืดอะไรประมาณเนี้ย The River นะคะทุกคน ด้าน beach ดีกว่า อันนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปบนถนนนะคะทุกคนก็คือหาดอ่ะมันจะลาด <laughs> จะเทลงไปข้างล่างนะคะ ซึ่งพื้นที่ข้างบนแรนข้างบนอ่ะ ก็จะสูงพอสมควรนะทุกคน แต่ว่าก็จะมี beach อยู่ข้างล่างนะ ก็เห็นไหมคะ ด้านหลังดูสวยอยู่นะ เพราะว่าที่นี่เป็นแนว ocean นะคะ ทะเลเขาก็จะใสอยู่นะคะ แล้วก็หาดที่นี่ก็เราว่าโอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ สีไม่ดำทิวทัศน์ข้างบนนะคะ หลังจากที่เราเดินขึ้นมาก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ทุกคน ก็จะมีโรงแรมที่พักนะ นู่นโรงแรมที่พักเพื่อเขาจะเดินลงไปเล่น beach กันนะคะ ถ้าใครพักแถวนี้เนาะ What about this name?
Montage. It's montage.
Montage
Yeah.
Hotel.
Yeah.
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรดื่มที่โรงแรมนี้นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ติดหาดเลยนะทุกคน เออวิวตรงนี้สวยอ่ะ My love อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูบริเวณโรงแรมเขานะคะ ก็จะเป็นแนวนี้นะคะทุกคน ก็จะมองเห็น beach เลย ก็จะเป็นบริเวณ
It's so hot.
hotel นะคะ
Oh, that's right. This is so that. It got that hot down here.
ทุกคนที่นี่นะตอนนี้ 24 องศา แต่แดดเปรี้ยงมากเลยนะ แต่ว่ามันแบบไม่ได้ร้อนจัด แต่ว่าเหมาะเราว่าเหมาะสำหรับคนที่จะมาอาบแดดนะคะ ฝรั่งก็จะมานอนอาบแดดกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ตัวเราแดงแล้ว เริ่มแดงแล้วเห็นไหมคะ แดงเมี่ยงแล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนเอเชียเนาะผิวจะเมี่ยงง่ายนะทุกคน เดี๋ยวไง เดี๋ยวไปเดินชมบริเวณโรงแรมกันต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวสวนบริเวณโรงแรมเขานะคะ นี่ดอกอะไร ดอกอะไร This one villa ไหมอันนี้จะเป็นแนวสวนโรงแรมเขานะคะ ก็จะมาชมวิวกัน Wow, wow, they have, my love, you see, they have the whole ทุกคนดูสิ
Yeah.
วิวสวยดีเนาะ
You want to stay here and go and pay for a night?
My love, you take picture สิ
Pay for a night here? Yes.
Yes.
I can stay.
Yes.
Work another 3 months.
Stop. แฟน
You want a picture or not?
ร้ายกาจมาก
Come on.
แบตติ้ง ร้อนมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าทิวทัศน์บรรยากาศเขาสวยงามมากเลยนะ ถ้ามาพักที่โรงแรมนี้นะคะ ก็จะมีสวนหย่อมมานั่งชิลนั่งเล่นปิกนิกกับครอบครัวนี่คือแบบ ชิลๆเลยแหละใน summer มากเลยของที่แคลิฟอร์เนีย คนดูสิวิวสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปนะคะ ก็คือวันนี้เรามาสำรวจนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราว่าจะมาพักที่นี่กันนะคะ ก็คือมาสำรวจว่ามันโอเคไหมโอเค เดี๋ยวเราจะลองมาพักที่นี่แล้วยังไง เดี๋ยวเราจะรีวิวห้องพักให้ทุกคนได้ชมอีกทีนะคะ อันนี้ดูชมบริเวณภายนอกกันก่อนนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นแล้วก็เห็นวิว sea view นะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเราเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของ Malihom ด้วยนะคะ ก็จะพาไปโซนทะเลแคลิฟอร์เนียนะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากช่องด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Malihom ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ